ท่านกลับเรียนท่านประธานที่เคารพฮะ ท่าน อดีตนายกรัฐมนตรีฮะท่านสมาชิกผู้มีเกียรติผมทำตัวไม่ถูกต้องนะฮะ ผมต้องขออนุญาตท่านก่อนนะฮะว่าจะให้ผมพูดหรือเปล่านะฮะเพราะว่าผมแต่งไม่ถูกต้องถ้าไม่ผมพูดผมก็จะกลับบ้านนะ <laughs> ออกจากบ้านมาตี 4ฮะไปตรวจน้ำท่านครับแล้วก็ไปที่ประชุมนะฮะแล้วก็เพิ่งทำแผนปฏิบัติการเสร็จเมื่อกี้นี้เองนะฮะยังอุ่นๆอยู่นะฮะก็กำลังจะเวียนไปให้ทุกหน่วย
อนุญาต ครับ
แล้วก็ได้ถือปฏิบัตินะครับผมอยากกลับดีนะฮะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ต้นตุลาคมเนี่ยน้อยปีนักนะฮะที่จะมีพายุเข้านะครับ ต้นพฤศจิกายิ่งโอกาสน้อยมากนะครับ แต่ต้นพฤศจิกาเนี่ยเคยเกิดความเสียหายครั้งใหญ่คือไต้ฝุ่นเกนะฮะ เวลาในตุลาหรือพฤศจิกาเนี่ยถ้าเกิดพายุเนี่ยก็จะเกิดพายุในทะเลจีนตอนใต้แทนที่จะไปเกิดที่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก การที่เกิดที่ทะเลจีนตอนใต้เนี่ยใกล้ประเทศไทยมากนะครับ ใกล้ประเทศไทยเนี่ยข้อดีก็มีฮะก็คือพายุยังไม่แรงแต่ข้อเสียก็คือว่า มันจะเข้าประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะเวลาออกเวลาเกิดขึ้นที่ปลายเดือนที่ต้นเดือนตุลาหรือพฤศจิกาเนี่ยลมเหนือจะแรงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพายุพวกนี้ก็จะไม่วกขึ้นไต้หวันญี่ปุ่นนะฮะก็จะเข้าประเทศไทยอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ เราโชคดีที่ไต้ฝุ่นลูกนี้ไม่ใช่ไต้ฝุ่นฮะที่ depression ลูกนี้นะฮะซึ่งขณะนี้ยังไม่เชิงเป็น tropical storm นะมันถูกฉุดโดยลูกใหม่นะฮะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย พายุลูกนี้อาจจะแรงกว่านี้ฮะแล้วก็อาจจะเข้าประเทศไทยแล้วนะครับแต่ก็เป็นอันว่าเข้าแน่นะครับวันพรุ่งนี้กลางคืนนะครับ เราก็หวังว่ามันจะเป็น depression นะฮะไม่ใช่เป็น tropical storm นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมขออนุญาตอ่านนะฮะเพราะว่า เมื่อกี้ก็เป็นการประชุมนะฮะระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งกทมด้วยนะฮะ เราก็มีความเห็นร่วมกันดังนี้นะฮะ สำหรับภาคตะวันออกนะครับแน่นอนนะฮะน้ำจะมากขึ้นนะครับ ที่แม่น้ำบางปะกงแม่น้ำนครนายกแม่น้ำ ปราจีนแม่น้ำ นะครับอยากเรียนว่าพื้นที่เนี้ยนะครับแต่เดิมเนี่ยฝนตกมากนะครับเช่นเดียวกับภาคตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ ภาคเดี๋ยวผมเนี่ยเพราะว่าเหนื่อยนะฮะวิ่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับเอา ความชื้นจากทะเลอันดามันนะครับมามากทำให้ฝนตกมากนะครับตั้งแต่ระนองลงไปมากกว่าปกติเนี่ยประมาณ 30% โอเคนะครับ ลมนี้นะครับเมื่อผ่านเทือกเขาตะนาวศรีวกกลับลงมาผ่านอ่าวไทยก็จะเอาความชื้นในอ่าวไทยไปทำให้ตกในภาค ในอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนะคือตั้งแต่ชลบุรีไปถึง สระแก้วปราจีนบุรี นะครับเพราะฉะนั้นฝนจึงตกมากกว่าปกติประมาณสัก 20% เมื่อเกิดน้ำท่วมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับมันเริ่มที่ลุ่มน้ำนครนายกก่อน นะครับนครนายกเนี่ยก็เป็นต้นน้ำของแม่น้ำ บางปะกงนะครับ น้ำพวกนี้มาก่อนพอไปตกที่สระแก้วนะครับในลุ่มน้ำสระแก้วเนี่ยครึ่งหนึ่งจะไปลงเขมรอีกครึ่งหนึ่งมาลงที่แม่น้ำบางปะกงแต่มาลงเมื่อแม่น้ำบางปะกงเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำจากแม่น้ำนครนายกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจึงท่วมที่อำเภอมหาโพธิ์ นะครับเพราะเป็นที่ลุ่มนะครับคือพูดง่ายๆ traffic 2อันเนี่ยนะฮะมันถูกใช้ไปแล้วนะครับทีนี้เวลานี้น้ำลดแล้วนะครับแต่มะรืนนี้ก็คงจะท่วมเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม นะครับทางแก้มีทางเดียวครับก็คือว่า ต้องใช้แม่น้ำบางปะกงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับไม่ให้ใครไปใช้แม่น้ำบางปะกงนอกจากน้ำนะฮะที่มาจากภาคตะวันออกเท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงปิดประตูน้ำทุกประตูน้ำนะครับ ที่ไปจากแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ไปจากภาคตะวันออกของกรุงเทพไม่ให้ลงแม่น้ำบางปะกง นะครับให้แม่น้ำบางปะกงรับเฉพาะน้ำจากภาคตะวันออกทั้งน้ำเก่าวันนี้กับน้ำใหม่ที่จะมา แต่แม่น้ำบางปะกงมีปัญหานิดหนึ่งครับตรงที่ว่าเวลาน้ำทะเลขึ้นเนี่ยจะขึ้นสูงเพราะฉะนั้นการระบายน้ำในช่วงน้ำทะเลขึ้นจะยากนะครับ สิ่งที่เราพยายามแล้วก็ไม่สามารถจะใช้เครื่องดันน้ำดันได้นะครับเพราะว่าสู้น้ำทะเลไม่ได้ นะครับนั้นก็แปลว่าพื้นที่นี้นะครับต้องเตือนราษฎร มีการอพยพนะครับบ้างนะครับในพื้นที่เดิมซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าท่วมเท่าไหร่คราวนี้จะท่วมมากกว่าเดิมนะครับ ข้อต่อไปนะครับขออนุญาตฮะ อ่างเก็บน้ำนะครับในภาคตะวันออกนะครับซึ่งแต่ไหนแต่ไรเนี่ย ไม่เคยมีการพร่องน้ำนะครับคราวนี้จะมีการพร่องน้ำที่เขื่อนศรียัด นะครับ แต่การพร่องน้ำนี้ก็มีปัญหาคือว่าท้ายน้ำเนี่ยมันมีน้ำเยอะแล้วอย่างที่ผมกราบเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าพร่องน้ำไม่ระวังจะเหมือนปีที่แล้วนะฮะก็คือพร่องน้ำจากแม่น้ำจากเขื่อนใหญ่สองเขื่อนมาในขณะที่ท้ายน้ำเนี่ยมันแทบจะท่วมแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงได้เตือนนะฮะว่าต้องพร่องด้วยความระมัดระวังเพราะฉะนั้นเขาจะพร่องที่8ล้านนะลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วถ้าเกิดฉุกละหุกก็ให้ปิด นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องไม่เสี่ยงให้เขื่อนแตกนะครับ ทีนี้กรุงเทพมหานครนะครับคาดว่าฝนจะตกหนัก 5-9 ตุลานะครับ ก็มี สิ่งที่ตกลงกันไปแล้วนะครับก็คือว่าแถวแถวนิคมลาดกระบังนะครับก็ให้มีการเร่งระบายน้ำที่คลองบึงบัวนะครับเสริมคันดินให้แข็งขึ้นนะครับที่สำคัญก็คือว่าจะมีการสูบน้ำและผลักน้ำในลำน้ำที่สำคัญนะครับได้แก่คลองประเวศนะฮะคลองชะโลคลองหัวจระเข้คลองด่านคลองพระองค์เจ้าชยานุชิตคลองแสนแสบคลองนครเนื่องเขตคลองรังสิตคลอง13นะฮะคลอง6วาสายล่างโดยทั้งหมดเนี่ย สำนักระบายน้ำกทมนะครับจะเป็นผู้ดำเนินการโดยการสนับสนุนของกรมชลประทานนะครับโดยทางกบอ.ก็จะเข้าไปช่วยประสานให้อย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้สำหรับการท่วมขังบนพื้นถนนในกทมนะครับก็ได้ให้ ทางเจ้าหน้าที่จราจรนะได้ standby นะครับแล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ได้ส่งเรือผลักดันน้ำนะครับเข้ามาช่วยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็ให้เตรียม สำหรับประชาชนเหมือนกัน นะครับซึ่งเรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงกลาโหมนะครับกระทรวงสาธารณสุขรับไปดำเนินการแล้วนะครับพร้อมกันนี้นะฮะก็ได้จัดเตรียมถุงทรายและอุปกรณ์จัดทำแนวคันน้ำ กันน้ำชั่วคราวนะครับแล้วก็เครื่องจักรไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการ24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ขออนุญาตข้ามไปนะฮะที่ฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งตะวันตกเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะท่วมนะฮะแต่อย่างที่ผมกราบเรียนนะฮะว่าเนื่องจากลมมันแรงพอลงจากเทือกเขาตะนาวศรีเนี่ยนะฮะความที่มันแรงมากก็เลยไปอาละวาด ที่ซึ่งปกติแล้วเนี่ยน่าจะข้ามศีรษะไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พบว่าแถวสุพรรณบุรีนครปฐมรวมถึงสมุทรสาครนะครับระดับน้ำ เกือบล้นตลิ่งแล้วนะครับ บริเวณนี้ระบายน้ำค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเพราะเป็นกระทะหนทางเดียวนะก็คือต้องใช้เครื่องผลักดันน้ำนะครับซึ่งกองทัพเรือนะครับได้ส่งเรือไปแล้วนะครับ30 กว่าลำนะครับ แล้วก็พยายามระบายน้ำจากแม่น้ำท่าจีนลงสู่แม่น้ำสู่อ่าวไทยนะฮะซึ่งคราวนี้อาจจะทำได้ดีกว่าคราวที่แล้วเพราะว่าได้มีการลอกสันดอนที่ปากแม่น้ำท่าจีนซึ่งโดยปกติไม่เคยทำเลยนะครับ ผมขอเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะผมขออ่านเหมือนกันนะครับเพราะยังไม่ได้อ่านฮะ
ท่านลงกรครับคำถามที่สองครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมนายอลงกรณ์พลบุตรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ทราบท่านประธานกบอ.ไปหลับอยู่ที่ไหนนะครับ วิกฤตบิ๊กสตอมเนี่ยจะเข้ามา วันพรุ่งนี้อยู่แล้ว ท่านอย่ามานั่งอ่านรายงานให้ผมฟังแล้วก็อาจเป็นความผิดของผมที่ถามไม่ตรงคำตอบนะครับ ท่านประธานครับ คำตอบของท่านเนี่ยมันไม่ได้สร้างความมั่นใจผมเป็นสส ก็ตั้งใจอย่างยิ่งที่ให้ความร่วมมือทำงานร่วมกัน และประการสำคัญก็คือว่า มาเป็นปากเสียงพี่น้องประชาชนในภาวะที่ กรุงเทพมหานครคนภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานภาคเหนือและภาคใต้นั้นกำลังเผชิญกับความหวาดกลัวครั้งร้ายแรงที่สุดหลังจากปีที่แล้ว เพราะว่าบิ๊กสตอมสองลูกที่เข้ามานั้น มันไม่ต่างจากปี54ครับที่สองลูกเข้ามาเพียงแต่ว่าปี54นั้น มันเข้ามา ต่างเดือนกันทยอยเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นไหมา ไม่ว่าจะเป็นนกเต็นและอีก3ลูกที่เข้ามาในภายหลัง แต่คราวนี้เนี่ย บิ๊กสตอมสองลูกนั้น เข้ามาภายในระยะเวลาห่างกันเพียง15วันเท่านั้น และเข้ามาในช่วงที่น้ำทะเลหนุนผมเรียนท่านประธานผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีและรัฐบาลว่า คำตอบของท่านสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พร้อมและประมาท ท่านบอกปกติตุลาคมไม่ค่อยจะมีไม่ใช่เลยครับ มรสุมจะเข้ามาเนี่ยตุลาคมประมาทไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนั่นคือการสะท้อนเห็นถึงความประมาทของรัฐบาล และไม่น่าแปลกใจหรอกครับว่า ทำไมท่านเพิ่งทำแผนเสร็จเนี่ยครับ แต่ที่ทำแผนเสร็จนั้นผมอยากจะเรียนท่านประธานและเป็นการถามไปถึงท่านรัฐมนตรีและรัฐบาลด้วยว่า เมื่อวานนี้กรมชลประทานเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรมานะครับ เพิ่งทำหนังสือถึงกบอ.ถึง นายปลอดประสพสุรสวดีในฐานะประธานซึ่งไม่ทราบว่าท่านได้รับหนังสือหรือยัง มีหนังสือถึงกบอ.เพื่อให้กบอ.สั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องอาทิผู้ว่าราชการจังหวัด ไปประสานกับประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้กรมชลประทานสามารถดันเครื่องเดินเครื่องสูบน้ำได้เต็มที่โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร ในหนังสือดังกล่าว ยังระบุชัดเจนนะครับว่าที่ท่านกล่าวอ้างมาโดยตลอดนั้นไม่เป็นความจริงเลย ว่าได้พยายามที่จะ ดันน้ำ ระบายน้ำ ไม่ว่าในฝั่งตะวันออกหรือลงอ่าวไทยทางตอนใต้ผ่านสมุทรปราการ เพราะว่ากรมชลประทานได้ระบุในหนังสือที่ถึงท่านนะครับ ว่าอย่างน้อยนี่แค่ตัวอย่างนะครับ ใน3สถานีสูบน้ำไม่ว่าคลองหกวาสายล่าง คลองประเวศ หรือว่าสถานีสูบน้ำ แสนแสบหนองจอก 67 เครื่องสูบน้ำ เปิดเพียง17เครื่องครับ ผมดึงถามว่าท่านไปหลับอยู่ที่ไหนครับ มีแต่แผนก็ทำช้า และขณะเดียวกันไม่ลงไปดู ว่าการดำเนินการหน่วยปฏิบัตินั้นโดยเฉพาะชลประทานมีปัญหาอะไรกรุงเทพมหานครไม่ต้องห่วงครับผู้ว่าลุยลอกท่อดูแลทุกเช้านี่ก็เพิ่งสั่งเปิดประตู คลองสองเพื่อ ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนอุทกภัยของพี่น้องปทุมธานีโดยเฉพาะที่ลำลูกกาที่รังสิตคูคต ทำกันเต็มที่แล้วเดี๋ยวมีคำถามที่3นะครับ จะให้ท่านไปตามจับคนที่เอากระสอบไปอุดท่อระบายน้ำครับ เพราะคำถามที่2ก็คือว่า หนังสือดังกล่าวเนี่ยทำไมถึงเพิ่งมาท่านทำงานกันอย่างไร วิกฤตมาแล้วนี่หนังสือเพิ่งมาแล้วบอกปัญหาชัดเจนว่าปัญหามวลชนปีที่แล้วก็เกิดขึ้นเรารู้อยู่1ปีท่านไปทำอะไร2ก็คือว่าเครื่องสูบน้ำที่ระบายน้ำออกตะวันออกก็ดี ไปบางปะกงก็ดีอย่างที่ท่านพูดเมื่อสักครู่หรือว่าจะลงไปโครงการส่งน้ำคลองด่านซึ่งมี18ประตูน้ำ และสถานีสูบน้ำเนี่ย ดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรชี้แจงหน่อยครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพครับ คือคำถามแรกนะครับถามว่าไปนอนที่ไหนมายังไม่ได้นอนเหรอครับ ถ้าผมไปนอนไม่ได้มาพูดนะฮะเช้านี้นะฮะนี่ <laughs> ข้อ2นะครับ ไม่พร้อมนะฮะปีนี้พร้อมกว่าปีที่แล้วตั้งเยอะ นะครับ ถ้าไม่พร้อมนะฮะจะเดือดร้อนกว่านี้นะครับพร้อมจริงๆท่านไม่เชื่อลองตกมาสิฝนนะฮะ พร้อมครับนะฮะพร้อมแน่นอนนะฮะแล้วก็ทุกหน่วยฮะพร้อมนะครับแล้วก็พร้อมกว่าปีที่แล้วนะครับข้อ3นะฮะท่านบอกว่าประมาท ไม่รู้จะตอบยังไงฮะก็ต้องตอบแบบคำถามนะก็คือว่าไม่ประมาทหรอกครับนะครับทีนี้ไอ้สำคัญคืออย่างนี้ฮะถามว่าทำไมแผนเพิ่งเสร็จแต่ผม ก็คือกระหอบมาคืออย่างนี้ฮะ เรามีแผนเป็นปกติอยู่นะฮะแต่สำหรับครั้งนี้นะครับเราถือว่ามันเป็นเรื่องพิเศษ นะครับ เป็นแผนซึ่งประกอบไปด้วย3เรื่องนะฮะเรื่องการเตรียมการซึ่งมีเวลาวันเดียวอันที่2คือเรื่องการเผชิญเหตุอันที่3คือเรื่องของ recovery นะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามเกิดวิกฤตขึ้นมาในระดับนี้นะครับ ความรับผิดชอบจะถูกเปลี่ยนนะครับจากกบอ.ไปสู่กระทรวงมหาดไทยนะฮะ โดยพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเริ่มเข้ามานะฮะผมจะเปลี่ยนหน้าที่ไปเป็นรองแล้วก็ทำหน้าที่ฝ่ายเลขาธิการด้วยนะครับเมื่อกี้มีการประชุมที่กบอ.นะฮะ ทีนี้ถามว่าทำไมต้องประชุมอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือครั้งนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการเรียกว่าการสนธิกำลัง นะครับเพื่อเผชิญเหตุ กับสิ่งที่เราคาดว่าจะเกิดแล้วก็อาจจะเกิดความเสียหายใหญ่ได้นะครับไม่ใช่สถานการณ์ปกติซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าเรามีความพร้อมนะฮะตอนนี้หนังสือของชลประทานฉบับนี้นะครับ คือเรื่องเป็นงี้ฮะ ปกติเนี่ยไม่ต้องมีหนังสือนะครับเพราะว่าเรามีอนุกรรมการชุดหนึ่งที่ดร.รยนต์เป็นประธานซึ่งเขาประชุมกันทุกวันนะฮะแต่ว่าคราวนี้มันมีเรื่องต้องตัดสินใจนะฮะในเชิงหลักการ นะครับหลักการที่ว่าก็คือว่า เราจะไม่ใช้แม่น้ำบางปะกง นะครับ ฝ่ายหนึ่งนะครับก็ต้องขออนุญาตท่านรัฐมนตรีนะฮะ ทางกรมชลประทานส่วนหนึ่งมีความคิดอยากจะใช้แม่น้ำบางปะกงด้วยนะครับนักวิชาการอีกส่วนหนึ่งบอกว่าอย่าไปใช้เลยนะครับแม่น้ำบางปะกงขณะนี้ก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วก็คาดว่าจะมีฝนอยู่ด้วย นะฮะ นักวิชาการส่วนหลังบอกว่าควรจะใช้แม่น้ำเจ้าพระยาให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยานั้นน่ะยังมีสเปซที่รับได้เยอะ นี่เมื่อสองฝ่ายตกลงก็ไม่ได้นะครับก็ต้องมาที่ประธานนะครับผมก็ตัดสินใจว่า ให้ใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลัก นะครับเพราะเห็นว่ามันพร่องอยู่มากแม่น้ำบางปะกงอย่าเพิ่งใช้เลยนะครับข้อที่สองที่เป็นหลักใหญ่ก็คือว่า นักวิชาการส่วนหนึ่งอยากจะโปรยน้ำลงมาผ่านกทม.ด้วยนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่ามันอันตรายนะครับอันตรายทั้งในแง่อันตรายจริงๆกับอันตรายทั้งในแง่ว่าอาจจะถูกเข้าไปพัวพันนะถ้ามันเกิดน้ำท่วมขึ้นมานะครับเรื่องก็ต้องมาที่ผมนะครับผลท้ายวันนี้ก็ไม่ถึงกับคอมโพรไมซ์ก็เอาเป็นว่า เข้ามาในกทม.เท่าที่กทม.รับได้ยอมรับและควบคุมได้เมื่อกี้ผมอ่านชื่อนะฮะคลองในกทม.ให้ท่านฟังไปเยอะแยะนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นหลักคิดใหญ่นะฮะจึงต้องมีหนังสือเข้ามานะครับอันที่3ก็คือว่าคราวนี้มันจะครอบคลุมหลายพื้นที่นะครับ ไม่ใช่แค่จังหวัดหนึ่งจังหวัดใดนะฮะเพราะนั้นอำนาจการสั่งการต้องคลุมหลายพื้นที่กับ อาจจะต้องมีการอพยพราษฎรนะครับซึ่งเป็นอำนาจที่เหนือกบอ.นะฮะเป็นอำนาจที่กบอ.ต้องคุยกับกระทรวงมหาดไทยก็เลยเกิดต้องเป็นหนังสือ ฉบับเมื่อสักครู่นี้นะขึ้นมาเมื่อได้หนังสือเมื่อครู่นี้ขึ้นมาเมื่อวานนี้นะฮะตอนเช้าผมก็ขอให้คณะอนุกรรมการที่ดร.รอยนเป็นประธานประชุมตอนบ่าย ซึ่งเสร็จมาตอนเย็นผมก็เอา ผลของการประชุมเมื่อวานเนี่ยตอนบ่ายนะมาเข้าที่ประชุม เมื่อเช้านี้เมื่อตอนสัก 10:15 น.นะให้เห็นว่าฝ่ายวิชาการเขาคิดยังไง กับการตัดกับข้อเสนอที่แตกต่างกันนะครับในที่สุดก็ได้ข้อสรุปมาอันนี้อีกข้อหนึ่งนะครับ ท่านพูดถึงพายุสองลูกไม่มีลูกเดียวฮะลูกหลังนี่ตั้งชื่อไว้ ว่าพิรุณใช่ไหมฮะท่านรัฐมนตรี นะฮะ
ท่านรัฐมนตรีฮะเวลามันล่วงเลยไปแล้วนะครับ ช่วยกรุณากระชับนิดหนึ่งฮะ
ครับก็ต้องขออภัยให้ มันสำคัญนะท่าน
คือมันมีกระทู้เรื่องที่3อยู่นะครับ ก็เรื่องสำคัญ
นะครับ ก็เอางี้แล้วกันฮะลูกหลังยังไม่มานะครับแต่ตั้งชื่อไว้นะครับตอนนี้ที่เราเผชิญเหตุอยู่มีลูกเดียวนะครับแล้วก็อยู่ในสถานะของยังไม่เชิงเป็น tropical storm นะครับ